กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า พบกับช่องสาวๆ in Sweden อีกแล้วนะจ๊ะเนาะทุกคน มื้อนี้สาวเหลือน้อยก็ได้นำอาหารแซ่บๆ มาฝากทุกคนอีกแล้วนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า นี่เลยนะจ๊ะเนาะ อาหารแนวปอบๆ อีกแล้วนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า กราบขอโทษขออภัยผู้ใดบ่กินดิบนะจ๊ะเนาะ ดูด้วยความบันเทิงนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า อย่าติอย่าว่ากันนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า มักบ่คือกันนะจ๊ะเนาะ กินบ่คือกันนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า มา เว้าหลายแก่ห่างนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ได้ไข่หลัง ตอนใหญ่ๆ สดๆ จ้ะทุกคนจ๋า ถ้ากินบ่หมดก็ขอโทษนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า เพราะเป็นกิโลเลยนะจ๊ะเนาะ รวมนี่ก็เป็นกิโลเลยนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า ก็กับตับงัวน้อยมาอีกแล้วนะจ๊ะเนาะ กับเนื้อแบบเส้นๆ นะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า ได้มาแบบเส้นๆ นะจ๊ะเนาะทุกคน เพื่อหย่ำขาดนะจ๊ะเนาะ มา เว้าหลายแก่ห่างนะจ๊ะเนาะ มาแซ่บไปนำกันจ้ะทุกคนจ๋า รถก็หลายๆ อยู่ข้างนอกจ้ะ แล่นอยู่วืนวืนๆ จ้ะทุกคน นี่จ้ะ มา แซ่บๆ นะจ๊ะ ต้นทานตะวันที่สาวเหลือน้อยปลูกเองกับมือนะจ๊ะเนาะ ได้กินแล้วจ้ะทุกคนจ๋า ครั้งแรกนะในชีวิตที่ปลูกต้นทานตะวันได้กินนะจ๊ะเนาะ มา เอาไว้ตรงนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า หลายหลายพี่น้อง งามงาม กำลังสไตล์ เป็นตาแซ่บนะจ๊ะเนาะ พุ้นนะ งามโพดโพจ้ะ มาเด้อ มาเด้อจ้ะทุกคนจ๋า มาจวดจาดฟาดบึ้มไปนำสาวเหลือน้อยนะจ๊ะเนาะ มา แซ่บอีกคือเก่าจ้ะทุกคน กับน้ำจิ้มแจ่วขมฮ้อนๆ เอ้ย แจ่วขมขมๆ มา ขั้นแรกเฮาก็จะมาไล่พยาธิออกจากกระเพาะอาหารก่อนนะจ๊ะเนาะ มาพี่น้องจ๋า โอ้ย โอ้โห ปิดก่อนจ้ะทุกคน แซ่บเสย แซ่บเสยจ้า ยกจ้ะพี่น้องจ๋า ว้าว มา ไข่หลัง ไข่หลังแซ่บๆ จ้ะ อุ้ย มือก็ปวดเพราะมือเนาะจ้ะเนาะ สดจ้ะทุกคนจ้ะ ลองอันนี้ ทานตะวัน แซ่บๆ เฮีย หอม หอมสิคะ มา ติดคอ ฝืนอยู่โรงพยาบาลนะจ๊ะเนาะ คำใหญ่ๆ ตาสวดๆ แซ่บ ว้าว ทุกคนจ้า เผ็ด มา ซดโกกๆ ว้าว ซนกันอยู่เปิงอยู่เปิงอยู่ข้างล่างนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า <laughs> ยกขึ้นแน่ ยกขึ้นแน่ พอได้ฟังเพิ่น โอ้ย อยากออกกล้องนะจ๊ะเนาะ มา เอาออกกล้องก่อนจ้ะทุกคนจ๋า น้ำชาฮ้อนๆ นะจ๊ะเนาะ ถ่ายพยาธิออกไปพร้อมกันจ้ะ ว้าว มา มีอยู่สองขวด อยู่นี่แหละจ้ะทุกคนจ๋า ผลัดกันยกขึ้นยกลงอยู่นี่แหละจ้ะ มา <laughs> ติดแข้วติดฟัน โอ้ มา ไข่หลังกับตับจ้ะทุกคนจ๋า พุ้นนะ แซ่บเสย แซ่บเสย มาละ ตับเน้นๆ จ้ะทุกคนจ๋า พุ้นน่ะ โอ้ย แผ่นใหญ่อะ โตๆ กะบ่กินใหญ่กินโตคือเพิ่นนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า เพราะว่าย่านหยำบ่แดกก็กลืนบ่ลง มันติดคอเนาะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า กะบ่ขอกินตอนใหญ่เนาะจ๊ะเนาะ ขอแบบชิมรสชาติไปแซ่บๆ เนาะจ๊ะเนาะ ถ้าเกิดว่ากินตอนใหญ่หลาย เราจะไม่รู้รสชาติเนาะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า ติดแข้ว โอ้ย นี่ ว้าว มา ไข่หลังจ้ะทุกคนจ๋า สองตอนหน่อยๆ เนาะจ้ะเนาะ <laughs> มุ้ยได้ที่แล้วจ้ะ ถืกไปสองโบก <laughs> รู้สึกว่าจะรื่น จะรื่น <laughs> โอ้โห กินได้เสยนะจ๊ะเนาะ อีกบ่โดนสาวเหลือน้อยก็ได้ทำงานแล้วเนาะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า อาจจะบ่ได้มานั่งกินอยู่จั่งซี้เนาะจ๊ะเนาะทุกคน กลับมาจากทำงานอาจจะเมื่อยเนาะจ๊ะเนาะ ช่วงนี้สาวเหลือน้อยบ่ได้เฮ็ดงานเนาะจ๊ะเนาะ ก็กินได้เสยเนาะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า ไข่หลัง มีกลิ่นเฉพาะตัวเนาะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า กะแล้วแต่คนมักเนาะจ๊ะเนาะ สาวเหลือน้อยก็หัวก็ได้กินเนาะจ๊ะเนาะ กะมีกลิ่นเฉพาะตัวอีหลีจ้ะทุกคนจ๋า กะพอใส่น้ำจิ้มหลายๆ แล้วก็ดับกลิ่นได้เนาะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า กะพอกินได้เนาะจ๊ะเนาะ ปกติสาวเหลือน้อยเป็นคนหิเนาะจ๊ะ ว้าว มา อื้อหือ เนื้อเป็นเส้นเลยจ้ะทุกคนจ้า พุ้นน่ะ คำใหญ่ๆ ตาสวดๆ จ้ะทุกคนจ้า ผืดโรงพยาบาลอีกแล้วนะจ๊ะเนาะ <laughs> แซ่บจ้า ว้าว ฮู้แบบนี้ซื้อมากินตั้งโดนแล้วจ้ะ หยำง่าย แซ่บ ว้าว สดโกโก้ โอ้ มาโพดมาโพแท้ที่เนี่ย โอ้ คำใหญ่ๆ ตาสวดๆ จ้ะทุกคนจ๋า อีกแล้วตามเคยนะจ๊ะนะ <laughs> ตามคำขอจากใจตัวเองนะจ๊ะนะทุกคนจ๋า พุ้นนะ ติดคอตายได้ไหม <laughs> อุ้ย ติดแข้วติดคาง ว้าว อลังการจ้ะทุกคนจ๋า โอ้ย เหี่ยอีกแล้ว โอเคจ้ะทุกคนจ้า กราบขอบบุญและขอบคุณมากมายนะจ๊ะเนาะ ที่เข้ามารับชมและเบิ่งช่อง Saowanee in Sweden นะจ๊ะเนาะทุกคนจ้า กะลิ้นพันจักหน่อยแล้วนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้า หัวเกือบจะตีดินแล้วนะจ๊ะเนาะ ซัดไปสองโบกจ้ะ ท้องว่างๆ นะจ๊ะเนาะทุกคนจ้า กินบ่หมดอีกแล้วนะจ๊ะเนาะ เอาไปต้มแซ่บจ้ะทุกคนจ้า ไปแล้วนะจ๊ะเนาะ สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า